รู้ไว้ใช่ว่า
มามามา กล้วยออกลูกกลางลำต้น ประหลาดดีแท้ ไปขอเลขกัน
คุณผู้ฟังคะ ข่าวการพบสิ่งแปลก หรือปรากฏการณ์แปลกๆนี้ อาจพบเห็นได้ตามที่ต่างๆของประเทศไทย แต่ปรากฏการณ์ที่อาจจะดูแปลกจะไม่แปลกอีกต่อไป หากเราอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อมูลจากหนังสือความเชื่อกับวิทยาศาสตร์ ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติระบุว่า ตามปกติแล้วลำต้นกล้วยมีลักษณะเป็นกาบ หุ้มเป็นชั้นๆ และเจริญขึ้นข้างบน เครือกล้วยก็จะแทงยอดออกที่ด้านบนของต้นเช่นกัน แต่การที่เครือกล้วยแทงยอดออกตรงกลางลำต้นเช่นนี้ อาจเกิดขึ้นได้ หากบริเวณลำต้นนั้นเกิดบาดแผล ซึ่งอาจเกิดจากการถูกมีดฟันหรือกรีด หรืออาจถูกรอยเล็บสัตว์ขีดข่วนจนเป็นแผล เมื่อเวลาผ่านไป ปลีกล้วยจะแทงยอดออกตรงรอยแผล หรือรอยปลีกลางลำต้นนี้แทน เพราะง่ายกว่าที่จะไปออกทางด้านบนทำให้เกิดเหตุการณ์ต้นกล้วยออกลูกที่กลางลำต้นนี้นั่นเอง คุณผู้ฟังสามารถลองทดสอบเองได้ โดยใช้มีดกรีดหรือเจาะให้เป็นช่องที่กลางลำต้น แต่อย่าตัดลำต้นนะคะ แล้วรอดูผลที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี ปัจจุบันมีการนำแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องนี้ ไปศึกษาจนประสบความสำเร็จ โดยสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เกิดเป็นเทคนิคการบังคับกล้วยตกเครือกลางลำต้น เพื่อลดความเสียหายของผลผลิตจากปัญหาต้นกล้วยคอหัก เมื่อต้องรับน้ำหนักจากเครือกล้วยเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนการผลิต และสะดวกในการบริหารจัดการแปลงปลูกอีกด้วย ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังหกโมงเย็นนะคะ